มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณพ่อคุณแม่คะสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่พูดมามันผิดทั้งหมด ลุงรัฐหนูไม่ได้เลือกเขาและหนูก็ไม่ได้รักเขาก็เอาถุงคลุมหัวหนูตีหัวหนูและลากหนูเข้าไปในคอกงัวและทำไม่ดีไม่ร้ายเขาขืนใจหนูค่ะและคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ช่วยเหลือหนูเลยหนูเสียใจมากและหนูก็ขอยืนยันตรงนี้ว่าหนูไม่ได้เลือกเขา ส่วนมาถึงพี่ไทยพี่ไทยก็ดูจะเหมือนเป็นคนที่ไว้ใจได้แต่เขาก็พิสูจน์ตัวเองไม่ได้ว่าเขารักหนูและทำเพื่อหนูจริงๆ ส่วนพี่ไกรหนูรู้เลยค่ะว่าหนูรักเขาครั้งก่อนหนูก็เลือกเขา แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ผลักไสไล่ส่งหนูให้หนูไปอยู่กับลุงรัฐหนูยอมรับค่ะว่าหนูเสียใจมาก มาครั้งนี้หนูก็จะเลือกพี่ไกรอีกถึงแม้คุณพ่อคุณแม่จะกีดกันหนูจะหนีตามเขาไปค่ะหนูจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เขามา ถึงแม้ว่าจะกัดก้อนเกลือกินหนูยินดีค่ะหนูจะกัดก้อนเกลือ หนูยอมเป็นไตค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แต่ได้โปรดอย่ากีดกันเราเลยนะคะให้เราได้แต่งงานกันให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองอย่างน้อยสักสี่ปีก็ยังดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยืนยันว่าจะให้หนูไปอยู่กับลุงรัฐอีก เราจะได้เห็นดีกันค่ะหนูจะผูกคอตายกับเส้นก๋วยเตี๋ยว